คุณชาคิดครับคุณชาคิดครับ ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ <laughs> ฝาแฝดพี่ริต้าเองนะคะคนนี้ก็เกลืออยู่แล้วค่ะน้องรู้ได้ไงเดี๋ยวว่าพี่ริต้าถามคำถามนี้งงมากแต่การหานั้นอาจจะไม่ง่ายหรอกนะเพราะจะมีผีไล่ตามคุณด้วยขอให้โชคดี
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบก่อยเพื่อและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการแข่งตกแต่งบ้านธีมฮาโลวีนในเมือง Brookhaven RP นั่นนะคะเย้ Now he think about me ไม่ไหนแล้วเดี๋ยวนะมันไม่เกี่ยวกับฮาโลวีนแล้วนะคะเพลงนี้ก็นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะไปลงเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนแน่นอนนะคะกับ FC ที่เยอะขนาดนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะ FC ที่จะมาร่วมแข่งตกแต่งบ้านนะคะกันก็มีเนาะมีน้องไอรีนนะคะน้องน้ำหนาวน้องซันนี่น้องพัชชาน้องวีต้าน้องเซนน้องออมชีน้องอารินน้องโทมัสน้องก้าวน้องเอิญน้องหอมมี่น้องยี่หวาน้องน้ำผิงแล้วก็น้องเมลนั่นเองนะคะแล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ IG พี่ริต้านะ IG rita_kitcat ตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครไม่มี IG ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะไปกดติดตามกันไว้นะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทใน Roblox ทั้ง10สีด้วยนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้เราจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลยนะคะและสุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำตัวละ390 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราเริ่มไปดูการแข่งตกแต่งบ้านธีมฮาโลวีนกันในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป มาค่ะรถขนส่งแรงงานพม่ามารับคุณแล้วจ้า เราจะไปสร้างบ้านกันที่เดิมนะคะเราวันนี้เราแบ่งกันออกเป็น4ทีมนะคะมีการแบ่งทีมเรียบร้อยแล้วหวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าให้เลือกคนที่จะไม่หลุดนะคะเอาคนที่สัญญาณดีนะคะแบบสัญญาณแบบ 5G เลยนะคะจะได้ไม่ต้องหลุดกันนะคะขึ้นมาจากน้องไอรีนโอเคขึ้นมาได้แล้วเอาแล้วน้องจะกระโดดดีทำไมโอเคมาได้แล้วมาขึ้นไปกันเลยนะคะรู้สึกว่ามีบางทีมสมาชิกยังไม่ครบด้วยนะคะยังเข้ากันไม่ครบนะคะยังไงก็รีบๆเข้าแล้วกันนะคะจับจองพื้นที่กันได้เลยนะจ๊ะไป ลงได้เลยจ้า เราจะจับเวลาดีไหมพี่ลิต้าอยากจับเวลาเพราะไม่อยากให้น้องแบบเลื่อนลอยนะคะหรือว่าจะไม่จับเวลาดีอยากให้น้องรีบๆกันนิดนึงแล้วกันนะคะโอเค เนี่ยนะทีม3ตอนนี้มี2คนหายไปไหนหมดเนี่ยนะทีม1มี4คนครบนะคะทีม3นะคะโอเคทีม3มี3คนอยู่เอ๊ทีม1มีกี่คนเนี่ยโหน้องสร้างปราสาทเลยเหรอน่ากลัวมากน่ากลัวมากโหน้องลงทุนสร้างปราสาทเลยอะไรเนี่ยอันนี้น้องกำลังเช็คสมาชิกอยู่นะคะว่าครบกันใช่ไหมมี4คนทำไมทีมนี้ยังมี3คนอยู่อะทีม4มี4คนนะคะทีม4มี4คนครบทีมนี้มีกี่คนโอเคตอนนี้ทุกทีมมีสมาชิกครบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะอย่าลืมนะคะทีมฮาโลวีนทีมฮาโลวีน <laughs> สมาชิกนะคะครบโอเคทีมฮาโลวีนดูซิว่าน้องจะทำทีมฮาโลวีนกันยังไงบ้านหลังนี้นะคะแอบโกงนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องใช้บ้านหลังที่แบบมันเป็นปราสาทมันมีความหลอนๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าพี่ริต้าก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการตกแต่งของน้องอยู่ดีนะคะแล้วแข่งตกแต่งเนาะไม่ได้แบบแข่งสร้างบ้านนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยบ้านที่มันน่ารักก็อาจจะทำให้หลอนได้เห็นไหมบ้านหลังนี้เขาก็ทำให้หลอนได้เหมือนกันด้วยการตกแต่งใดๆนะคะเพราะฉะนั้นการตกแต่งเป็นสิ่งสำคัญเด้อจ้าเอาจริงพี่ริต้าอยากแนะนำนะคะว่าใครที่ปลดล็อกรถแล้วอ่ะเอาอันเนี้ยไปแต่งนะคะเอาไปแต่งบ้านเพราะมันหลอนดีนะคะแนะนำ Up and down round and down everybody hit the spot hey hey สู้ๆนะคะเราต้องจับเวลาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวน้องเลื่อนลอยเดี๋ยวบอกน้องจับเวลาสัก20นาทีแล้วกันค่ะ15นาทีพอ20เยอะไปโอเคจับเวลา15นาทีแต่ใครเสร็จก่อนสามารถเรียกได้เลยนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะทุกคนมาดูกันว่าการตกแต่งของแต่ละบ้านจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเดี๋ยวถือไมค์แป๊บนึงนะคะคุณชาคิดครับคุณชาคิดครับ ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ <laughs> ฝาแฝดพี่ริต้าเองนะคะคนนี้ก็เกลืออยู่แล้วค่ะน้องรู้ได้ไงเดี๋ยวว่าพี่ริต้าถามคำถามนี้งงมากก็ว่าที่เห็นเงียบๆนิ่งๆนะคะก็คือพิมพ์คำตอบอยู่นั่นเองทีมบ้านหลอนซ่อนหาเฮ้ยบ้านหลอนซ่อนหามันมีแต่คือหลอนซ่อนทางนะคะนี้บ้านหลอนซ่อนหานะคะ I just look upon your face นี่เห็นปะเขามีการตกแต่งนะคะให้มันหลอนได้นะคะบ้านธรรมดาก็ทำให้มันหลอนได้นี่การตกแต่งของเขานะคะนี่มีใยแมงมุมด้วยเฮ้ยอันนี้คือน้องเอามาแต่งเองหรือมันมีอยู่แล้วเนี่ยทำไมมันอลังการจังเฮ้ยอันนี้มีปล่องควันอะไรขึ้นด้วยทุกคน Up and down round and down everybody hit the spot hey hey มาดูกันว่าน้องเลือกบ้านได้ยากมากเลยนะคะการที่น้องเลือกบ้านหลังนี้เนี่ยแปลว่าน้องต้องเก่งมากเพราะอะไรรู้ป่ะบ้านหลังเนี้ยมันออกเป็นธีมแบบธีมสนุกธีมเด็กธีมสวนสนุกอะไรเงี้ยการที่จะมาทำให้เป็นฮาโลวีนมันอาจจะยากนะคะเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าน้องจะทำได้ไหมจะทำยังไงนะคะมาลุ้นกันว่าน้องจะทำกันยังไงสมาชิกมีเมลวีต้าน้ำขิงหอมมี่นะคะสมาชิกครบไหม4คนนะคะ4คน อุ้ยเริ่มแล้วมีภัยพิบัติอ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าบ้านหลังนี้เขาจะทำให้มันหลอนยังไงเขาเริ่มมีการใช้ภัยพิบัตินะคะ เข้ามาช่วยแล้วนี่มีผีเข้ามานะคะ ให้เป็นฮาโลวีนโอ้นี่ก็โกงเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> หนูก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เพราะว่าภัยพิบัตินี่มันต้องซื้อไง มันต้องซื้อภัยพิบัติถึงจะมีได้นะคะ มาดูบ้านหลังนี้กัน คือบ้านหลังเนี้ยได้เปรียบตรงที่ข้างนอกอะภายนอกอะไรอะมันดูเป็นฮาโลวีนอยู่แล้ว เป็น castle นะคะ เป็นปราสาท เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดข้างในน้องไม่ทำให้มันเป็นฮาโลวีนมันก็อยู่ดีนะคะ มันก็เปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้เป็นฮาโลวีนนะคะ และอย่างหนึ่งที่พี่ริต้าอยากจะบอกคือ อันนี้คือการแข่งตกแต่งธีมฮาโลวีนนะคะ ไม่ใช่ธีมสีส้มนะคะ นั่นหมายความว่าการที่น้องเนี่ยแต่งบ้านให้เป็นสีส้มเฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่ฮาโลวีนนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีๆนะคะ ก็คือเป็นสีส้มกับสีดำนั่นเองนะคะ ฮาโลวีนมีสีอะไรได้บ้าง สีส้ม สีดำ สีม่วงได้นะคะ เลือกกันดีๆแล้วกันนะจ๊ะ โห บ้านหลังนี้ภัยพิบัติเยอะไม่ไหว บ้านหลอนซ่อนหา บ้านหลังนี้นี่เขาปิดม่านอะไรไว้ไม่ให้คนเห็นข้างในเลยนะคะเนี่ย อุ้ยกำลังจะแอบเข้าไปดู เฮ้ย หลังนี้เหมือนจะไม่ธรรมดา ตึงอยู่เด้อ สี่คน สี่คนก็ตึงอยู่เด้อ โอ้ย น่ากลัวนะคะ เสียงมาเต็มเลยนะคะเนี่ย ทีม Princess Candy Castle of Love โอ้โห คนดูของเรานะคะ คุณผู้ชมของเราจะจำชื่อทีมไปโหวตกันได้ไหมเนี่ย ชื่อทีมยาวๆ แวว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  โอ้แวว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 โอ้แวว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 นี่นะคะ โทมัสเริ่มมาเขียนติดป้ายสมาชิกกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามีเวลาแค่ 15 นาทีนะคะ พยายามจบให้ภายใน 15 นาทีเนาะ จะได้ไม่ต้อง late นะคะ Up and down เฮ้ย พี่ริต้าเพิ่งเคยเห็นข้างบนหลังคา บนหลังคานี่มันคืออะไรอะทำไมถึงต้องมีบนหลังคาด้วยอะเฮ้ย อ๋อ อันคือกระจกเหรอ โอ้ย เพิ่งเคยเห็น น่ากลัวเนาะ เราสามารถกระโดดข้ามบ้านกันได้แบบนี้เลยนะคะ <laughs> กระโดดข้ามบ้านเลย เป็น The Matrix เลยนะคะ เป็นเฉินหลงเลย มีเสียงแบบมามี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เสียงมาจากไหนก็ไม่รู้เลย น่ากลัวมาก หลังนี้เป็นไงบ้างคะ อย่าลืมมาตกแต่งข้างนอกนะคะ ถึงภายนอกของหนูอาจจะดูเป็นฮาโลวีนแล้วแต่ของตกแต่งก็สำคัญนะจ๊ะ หลังนี้นะคะ มีแต่ฟักทองแตงไทย <laughs> บานยกร่อง ฟักทองแตงไทย น้ำหนาวว่าโอ๊ยตกอีกแล้ว ใช่ตกตรงนี้ปะถ้าตกตรงนี้พี่ลิต้าตกบ่อยมาก หลังนี้เป็นไงบ้างเนี่ย น่าเป็นห่วงไหม แอบดูหน่อย หลังบ้านยังไม่มีอะไรเลยนะคะ หลังนี้น่าเป็นห่วงนะคะ หรือน้องซุ่มตกแต่งกันในบ้านเหรอ ดูสิ เราจะยังไม่อยาก spoil นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาตกแต่งกันยังไง ก็เลยพยายามพาดูรอบบ้าน ตอนนี้ยังไม่มีใครใช้รถที่มันเป็น candy corn เลยนะคะ ซึ่งรถอะมันเป็นองค์ประกอบที่ดีมากๆเลยนะ ในการที่จะเอามาตกแต่ง พี่ริต้าก็ค่อนข้างคาดหวังว่า น้องจะเอารถมาตกแต่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเอารถมาตกแต่งเลยนะคะ เนี่ยรถฟักทองกับรถที่เป็นผีหัวกระดูกอะดีมาก แต่ไม่มีใครใช้เลยค่ะ หลังคาเป็นไงบ้าง โอ้โห หลังคาจัดเต็ม เน้นเอาพ็อปไปทำหลังคาเนาะ ข้างล่างไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ อีเวนต์แสดงเจ้าหญิงแคนดี้ โอ้ มีเจ้าหญิงแคนดี้ด้วย เหลือเวลาอีก8นาทีค่ะ <laughs> โทมัสมามองหน้าพี่ริต้าแล้วพูดว่าชอบกินไก่ฟูฝาแฝดเนาะแฝดคนละฝาสวัสดีค่ะโทมัสชอบกินไก่ฟู โอ้ยเสียงบ้านหลังนี้หลอนไม่ไหวนะคะนี่น้องนะคะอยู่เองหลอนเองทำเองนักเลงพอนะคะ ส่วนหลังนี้นี่เขาแบบปิดเป็นความลับเลยเนี่ย ไม่ให้ใครรู้เลยนะคะ โอ้น้องแต่ละคนนะคะแต่งไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยมีความเล่นใหญ่นะคะบ้านนี้มีอะไรนะมีผีหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะเหลือ2นาที เหลือแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมจัดจานได้แล้วนะคะพี่หน่วงต้องการตัว <laughs> คืออะไรพี่หน่วงสมาชิกโอเคทีมอันนี้มีเจ้าเขาอะไรนะมีชื่อทีมแล้วข้างนอกไม่ตกแต่งอะไรเลยนะคะบ้านหลังนี้เขามั่นใจในภายนอกของเขามาก <laughs> ไม่ตกแต่งข้างนอกเลยส่วนหลังนี้นะคะจัดเต็มนะคะด้านการตกแต่งนะคะส่วนบ้านหลังนี้โอ้โหตกแต่งเยอะมากส่วนทางกับหลังนู้นสุดๆนะคะพายุพายงพายุอะไรก็เยอะมากเช่นกัน เป็นบ้านแห่งภัยพิบัติจริงๆเลยค่ะหลังนี้ พี่เซนมากดก่อนจะหมดเวลาแล้วกดไฟไหม้ ไปกดไฟไหม้นะคะมันจะได้เป็นสีส้มๆใช่ไหมอารินบอกว่าเป็นทีมเดียวที่ไม่เน้นน่ากลัวทีมไหนนะอารินอ๋อทีมนี้เหรอเหมือนทีมนี้จะเป็นทีมเจ้าหญิงนะคะไม่เน้นน่ากลัวเป็นฮาโลวีนแบบเจ้าหญิงใช่ไหมเอาโทมัสบอกว่าหลุดนะคะอ้าว ยังไงยังไงสิจะหมดเวลาแล้วสิเด้อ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 หลุดนะคะ หลุดทำยังไง เอายังไงดีอียังไงเดาอะไรหายไปบ้าง มีทีมไหนเสร็จแล้วไหม มีทีมไหนเสร็จแล้วไหมคะพร้อมเข้าเสมอเมื่อเธอต้องการตัว ไอรินบอกว่าพร้อมเต็มแล้วนะคะ ไอรีนเหมือนจะอยู่กลุ่มนู้นหรือเปล่าไอรีนนี่ว้ายหลังนี้เขามีไฟไหม้แล้วนะคะหลังนี้มีไฟไหม้มีพายุมีผีมีทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะหลังนี้เอาไงอย่าไปยอมเขา <laughs> ทีม4พร้อมแล้วนะคะทีม4โอเคค่ะของทีมนี้นะคะอันนี้นะคะคือทีมที่3นั่นเองนะคะเสร็จแล้วเพราะว่าซันนี่เขารีบต้องไปนะคะโอเคค่ะนี่นะคะสมาชิกมีน้องเซนซันนี่เอามาชีแล้วก็ไอรีนนั่นเองนะคะชื่อว่าฮาโลทรีฮาโลใจนั่นเองแต่ตอนนี้มีภัยพิบัติอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะบ้านนี้มีอะไรนะเราเข้าไปดูสิอุ้ยอานิตาโชเวล RIP อุ้ยเขาเป็นอะไรน่ากลัวนะคะอ่ะเราเข้าไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าข้างในเป็นยังไงนี่ข้างในก็จะมีไฟเส้นเป็นสีส้มนะคะแล้วก็จะมี prop เป็นเทียนขวานอะไรเพื่อให้ดูเหมือนบ้านร้างมากขึ้นนะคะเพราะบอกว่ายินดีต้อนรับค่ะนี่ข้างหลังเป็นม้านะคะเป็นอุ้ยประกอบไปด้วยศพทั้งหลายนะคะแล้วก็พรมเช็ดเท้าที่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ <laughs> นี่ก็แล้วก็มีลูกโป่งนั่นเองนะคะอันนี้เป็นสำหรับชั้นแรกนะคะเรายังไม่ได้ไปดูโรงรถเลยเราไปดูโรงรถกันบ้างดีกว่านะคะโรงรถมีรถคันหนึ่งนะคะไม่มีอะไรมากก็รถคันหนึ่งค่ะอ่ะเราไปดูชั้นต่อไปกันที่เขาโอ้พี่ริต้าขึ้นผิดฝั่งนะคะตลกแล้วอ่ะเราไปดูชั้นต่อไปกันว่าเป็นยังไงบ้าง ประกอบไปด้วยของนะคะทำพิธีไหว้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์เสริฐใดๆนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นของน่ากลัวอีกแล้วนะคะ แล้วก็เข้าขึ้นไปชั้น3เป็นยังไง ก็มีของนะคะที่น่ากลัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่ากลัวทั้งหลายนั่นเอง พี่ริต้าน่าจะเปิดไฟสีส้มตั้งแต่แรกเนาะ พี่ริต้าลืมหมายถึงท้องฟ้าสีส้มนะน่ากลัวนะคะ น่ากลัวดี โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ น้องๆนะคะที่ชอบการตกแต่งนะคะของทีมนี้นะคะ การตกแต่งของทีมนี้นะคะโหวตให้ทีม3นะคะ ชื่อทีมว่า Hello Tree Hello ใจด้วยนะคะ โอเค น่ากลัวมาก ภัยพิบัติเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ มีของฝากให้พี่ริต้าด้วยงงมากอะเราไปกันที่โอ้ยนี่ไงเขามีการใช้รถใช้อะไรโหทีมนี้นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย ทีมต่อไปทีมไหนดีทีมนี้ดูพร้อม โอเคค่ะ เราพามาดูทีม2กันนะคะ ชื่อทีมว่า Princess Candy Castle of Love นะคะปราสาทเจ้าหญิงแคนดี้ทีม2นั่นเองนะคะ สมาชิกมีน้องมีน้ำหนาวอารินแล้วก็ยี่หวานะคะอันนี้คือการตกแต่งข้างนอก มีการใช้รถนะคะ มาเป็นพ็อปตกแต่งซ้ายขวาไปด้วยนะคะ ฉลาดมากๆอะเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเป็นยังไงนี่ดึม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 โอ้นี่นะคะโอ้โหภัยพิบัติที่ของบ้านหลังไหนเนี่ยจัดเต็มสุดๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทเจ้าหญิงแคนดี้ค่ะ ทีมที่2นั่นเอง
สวัสดีค่ะทีมนี้เขาจะไม่ใช่แบบทีมน่ากลัวนะคะของบ้านหลังนี้นะคะอีเวนต์แสดงโชว์เจ้าหญิงแคนดี้
สวัสดีค่ะต้องการดูโชว์ไหม
คะต้องการค่ะมาเลยค่ะมีอะไรงัดออกมาให้หมดเลยค่ะน้อง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวกันก่อนนะคะอลินเองค่ะรับบทเป็นเจ้าหญิงแคนดี้สีชมพู มีนค่ะเป็นเจ้าหญิงแคนดี้สีส้มนะคะ ยี่หว่าค่ะเป็นเจ้าหญิงแคนดี้สีดำค่ะน้ำหนาวค่ะเป็นผู้ต้อนรับนั่นเองค่ะหรือเป็นพิธีกรก็ได้
โอเคแนะนำตัวซะใหญ่โตกันเลยทีเดียวเชียว
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสีชมพู มันเกี่ยวกับฮาโลวีนตรงไหนซึ่งวันนี้เราจะเล่าให้ฟังค่ะสีชมพูเนี่ยหมายถึงการมีน้ำใจค่ะซึ่งก็ตรงกับเวลาที่เราเคาะประตูขอขนมซึ่งคนที่ให้ก็จะจัดเป็นคนมีน้ำใจนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอแกเชื่อมโยงที่ไหนกันครับเนี่ย
และ10ข้อที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับฮาโลวีน 1. ฮาโลวีนเป็นประเพณีที่เก่ามากๆนานถึง 2,000 ปี
10 ข้อเลยเหรอ ยาวมากกินเวลากลุ่มอื่นสุดๆเลยค่ะทีมนี้ แล้วอีเวนต์แสดงโชว์เจ้าหญิงยังไม่เห็นการแสดงเลยนะคะ ตอนนี้มีแต่การให้ความรู้นะคะ
2. ฮาโลวีนเดิมทีแล้วฟักทองไม่ใช่ฮาโลวีนค่ะแต่คือ
ผักกาดเป็นฮาโลวีนเนี่ยนะ จริงไหมเนี่ยนึกสภาพผักกาดสีเขียวมาเป็นฮาโลวีนไม่ออกเลยอะค่ะ
3. หากเจอแมงมุมในวันฮาโลวีนแสดงว่ามีสัญญาณรักคุณอยู่แสดงว่ามีวิญญาณรักคุณอยู่ 4. วิธีที่จะพบแม่มด คือต้องใส่เสื้อกลับหลัง แล้วเดินถอยหลัง 5. คนโบราณเชื่อว่า การสั่นกระดิ่งจะไล่ผีได้ค่ะ จบกับเรื่องเล่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะกว่าจะจบได้โอเคเลยทีมอื่นเขาจะหลุดกันหมดแล้วมั้งคะเนี่ยโอเค โอเคงั้นเราตรวจดูบ้านได้เลยนะคะนี่ห้องนี้นะคะเขาได้ลงอาคมเอาไว้นะคะกินปิ้งย่างนะคะและซุปหน่อไม้ไก่อยู่ตรงนี้นะคะเกี่ยวอะไรกับฮาโลวีนเนี่ยแต่ห้องนี้มันได้นะบ้านหลังเนี้ยได้เปรียบแบบสุดๆเลยอ่ะเพราะว่าแบบธีมมันแบบธีมเวทมนต์มันได้เลยอะค่ะทุกคนอ่ะเราไปดูชั้นที่2กันมีอะไรไหมชั้นที่2แต่ละห้องเหมือนจะไม่มีอะไรมากค่ะแต่เนี่ยมันมีเทียนอะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้ากับธีม แม่มดธีมเวทมนต์อยู่แล้วอะค่ะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะหลังนี้แทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายนะคะอ่ะเราไปดูชั้นสุดท้ายกันที่เป็นข้างบนสุดโอ้น้องมาดักรออย่างนี้ก็ดิฉันกลัวนะคะเนี่ยหุยท้องฟ้าสีส้มกับดาดฟ้าของบ้านน้องคืออลังการมากคือน้องเล่นใหญ่และโชคดีมากเชิญคุณท่านเข้าไปเลยค่ะ นี่อลังการด้วยอลังการจริงๆทุกคนอลังการนะคะเนี่ยโอเคโอเคเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบการตกแต่งนะคะของทีมปราสาทเจ้าหญิงแคนดี้นะคะทีม2เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์นะคะโหวตให้ทีม2กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะอ๋อเพิ่งสังเกตว่าทางเดินเขามีแบบโคมไฟตะเกียงด้วยนะคะเดี๋ยวคือเจ๊จะนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอเจ๊ไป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 ทีมต่อไปทีม2หรือทีมไหนดีอะทีม2พร้อมยังทีม4พร้อมยังโอเคค่ะต่อไปนะคะทีม1นั่นเองนะคะโวยวายมากเลยนะคะทั้งเสียงปืนทั้งเสียงอะไร ทีมบ้านหลอนซ่อนหานะคะเป็นทีมที่วุ่นวายที่สุดแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลอนซ่อนหาอุ้ยน่ากลัวมากสมาชิกมีโทมัสพัชชาเอิญแล้วก็ก้าวนะคะบ้านหลอนซ่อนหาโอ้ยแล้วนี่ผีอะไรผีนางเงือกเหรอ
คุณต้องเล่นเกมซ่อนหากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ยพี่ลิต้าต้องมาเล่นเกมซ่อนหากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเนี่ย
ที่ใส่เสื้อสีม่วงคุณต้องหาเขาให้เจอไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับรางวัล
เฮ้ยเด็กผู้หญิงนะคะใส่เสื้อสีม่วง โอเคค่ะ
แล้วคุณจะโดนผีหลอกด้วยนอกจากจะไม่ได้รางวัลแล้วยังจะโดนผีหลอกอีก
โอ้ my god บ้านที่วุ่นวายหลังนี้นั้น
แต่การหานั้นอาจจะไม่ง่ายหรอกนะเพราะจะมีผีไล่ตามคุณด้วยขอให้โชคดี
โอเคไม่รู้จบหรือยังนั้นเราเข้าไปเลยไหมเขาบอกขอให้โชคดีแล้วแปลว่าเราเข้าได้เลยเนาะโอ้โหโอ้โหบ้านหลอนซ่อนหาเฮ้ยพี่ลิต้าเจอผีสีฟ้าผีสีเขียวด้วย
อ้าว
ใช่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 ผีตัวนี้ตัวนี้ไหม
นี่ไงผีเสื้อม่วง
นี่ไงเจอแล้วเสื้อม่วง <laughs> เจอแล้วเสื้อม่วงเนี่ยอลินชอบหนูไม่ใช่ค่ะเอาเหรอโอเคอ๋อคนละม่วงกัน
ถ้าเกิดคุณต้องการคำใบ้คุณต้องพูดว่าชอบกินไก่
ชื่อโอเคค่ะถ้าต้องการคำใบ้พูดว่าชอบกินไก่ปูโอเคค่ะแต่เราไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นกันเลยดีกว่า เด็กผู้หญิงเสื้อม่วงคนนั้นที่ง้อยเงาเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วงระวังเจอด้านบนแปลว่า เฮ้ยพี่ลิต้าเป็นไปได้นะที่เด็กเขาจะอยู่ด้านบนอ่ะ ถ้าผีมีด้านบนแปลว่าเด็กก็ต้องอยู่ข้างบนด้วยนั้นเราขึ้นไปเลยลองเจอดี Welcome to ชั้น2เล่นซ่อนแอบกับเราไหมน่ากลัวจังโอ้พี่ลิต้าเจอผีเลยยังไม่เจอเด็กเสื้อม่วงเลยผู้หญิงเสื้อม่วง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 พี่ลิต้าจะเจอเด็กก่อนหรือจะเจอผีก่อนฉันจะใบ้ให้ว่ามีหลากสี เฮ้ยเขาใบ้ว่ามีหลากสีอ่ะตอนนี้เจอแต่ผีอ่ะยังไม่เจอเอ๊ะ ตรงนั้นก็มีผีนะคะแต่พี่ลิต้าว่า เด็กเสื้อม่วงอะไรน่าจะอยู่แถวนี้นะ เนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้โอ้ยแล้วโทรศัพท์มาสั่นอะไรตอนนี้ เฮ้ยพี่ลิต้าจะขึ้นไปได้ไง เอ้ยเนี่ยลองหาในปล่องเนี้ย น่าอาจจะอยู่ในปล่องนี้นะคะ ลองหาดูก่อน ปล่องสีแดงพี่ลิต้าจะจ๊ะเอ๋กับผีปะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเย้ เด็กเสื้อม่วงเอ้าเฮ้ย น้องหายไปไหนแล้วอ่ะเด็กเสื้อม่วงโอ้ยกลับมาเจอผีอีกแล้วแล้วเด็กเสื้อม่วงหายไปไหนอ่ะ เอ้ย เฮ้ยอันนี้ตกใจจริงเอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเอาแล้วเด็กเสื้อม่วงหายไปไหนแล้วอ่ะเด็กเสื้อม่วงโอ้ my god อ้าวนี่ไงเด็กเสื้อม่วงเจอแล้วนี่ไงเจอเด็กเสื้อม่วงแล้วเจอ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 แล้วอ้าวน่ากลัวมากผีลูกตู่ปะเนี่ยโอ้ยลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน เนี่ยโทมัสนะคะเนี่ย เจอแล้วนะคะเสื้อม่วงฮ่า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 แล้วไหนละของรางวัลเฮ้ยน้องบอกช่วยด้วยอุ้ยน่ากลัวมากช่วยด้วยโอ้ยนี่มันยิ่งกว่าล่าท้าผีอีกนะคะเนี่ยน้องบอกเพลงน่ากลัวมากค่ะจริงค่ะน่ากลัวมากค่ะพวกเขาไล่ตามคุณต่างหากเอ้าจริงเหรอเอาพวกเขาไล่ตามเราเหรออ้าวไม่รู้เลยเนี่ย แต่เราเจอแล้วอ่ะแล้วเราต้องทำไงต่ออ่ะเอ้าเฮ้ยผีเกาะอยู่บนหัวโอ้ my god โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราต้องทำไงต่อ ทำไงต่อ ทำไงต่อน่ากลัวนะคะดูผีตัวนี้น่ากลัวมากเลยอยากรู้ว่าชื่ออะไรอ่ะแกชื่ออะไรอ่ะเอาเป็นว่าเราพามาดูการตกแต่งแล้วแบบพี่จะได้รางวัลจากหนูโอ้โหแต่ตัวนี้น่ากลัวมากเลยตามหนูมาโอเคโอเคพี่จะได้รางวัลจากหนูตามหนูมาอันนี้นะรางวัลอ๋อเงิน ได้เงินนะคะเย้ โอเคอ่ะอันนี้คือ story นะคะของบ้านหลังนี้นะคะของทีม1นั่นเองนะคะแล้วก็การตกแต่งก็ประมาณนี้นะคะน่ากลัวมากๆเลยนะคะเข้าธีมแล้วก็วุ่นวายสุดๆเลยนะคะไม่อยากอยู่แล้วนะคะหลังนี้ก็ข้างบนนะคะเขาก็จะมีนี่เอารถ กระดูกกระโหลกนะคะไปอยู่ข้างบนด้วยเป็นของตกแต่งนะคะก็ถ้าเกิดใครนะคะชอบการตกแต่งและ story ของทีมนี้นะคะโหวตให้ทีม1นะคะบ้านหลอนซ่อนหาด้วยนะโอเคค่ะ ไปต่อไปทีมนู้นทำไมโล่งๆอ่ะโอเคเรามาดูทีมที่4บ้างนะคะคดีคอตกยกบ้านอุ๊ยทีมนี้ story มาดีแล้วนะคะสมาชิกนะคะมีน้องเมลวีต้าน้ำขิงแล้วก็หอมมี่นั่นเองนะคะเราเข้าไปดูกันตรงนี้นะคะมีเป็นรถพยาบาลนะคะกับปอเต็กตึงอยู่นั่นเองนะคะ บ้านมรณะปิดตายนะคะอ๋อมันเป็นบ้านร้างนะคะบ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง อ๋อแล้วเขาปิดม่านในปิดอะไรไว้หมดเลยนะคะเนี่ยบ้านนี้นะคะเคยเกิดการคอตกกันมาก่อนนะคะทำให้บ้านหลังนี้ไม่มีใครเช่าต่อนั่นเองเพราะวิญญาณในเนี้ยเฮี้ยนมากๆนั่นเองนะคะโอเคอ่ะเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่า เราเข้าไปดูในบ้านกันว่าเป็นยังไงนะคะโอเคเข้าไปแล้วก็จะประกอบไปด้วย ของตกแต่งนะคะสุดน่ากลัวต่างๆนั่นเองนะคะข้างล่างเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเนาะ ข้างล่างไม่มีอะไรมากแต่ไม่รู้ว่าข้างบนจะเจออะไรไหมหลังบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะเราไปดูข้างบนกันผีนางรำผามนางลีสวัสดีค่ะชอบกินไก่พี่กำลังรำอันนี้คือท่ารำเหรอชอบเอ่ยชอบงามไหนดูสิเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยทุกคนเหมือนมีคนถูกจับตัวไว้นะคะมิสเตอร์ฮันนี่นั่นเองนะคะโอ้โห
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นฆาตกรหรือว่าเขาเป็นผีหรือเขาเป็นคนที่ถูกจับมาก็ไม่รู้ทุกคนเลือด โอ้ my god อุ้ยบ้านหลังนี้มี story อ่ะทุกคนชักแงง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 อ้าวยังหวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้อยู่ในตู้อันนี้ไม่ใช่พากีฬาสีนะคะอันนี้ไม่ใช่พากีฬาสีนะมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำมีอะไรมีรอยเลือดนะคะรอยหยดของเลือดน้องปิดม่านแล้วมันดูดีมากเลยพี่นิต้าว่ามันดูแบบสมจริงหลอนสมจริงมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะดีมากดีมากแล้วข้างนอกมีอะไรไหมนะ ข้างนอกไม่มีอะไรมากเอ้ยอะไรอะ SOS นะคะซอสเหรอซอสอะไรอะซอสเผ็ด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 ซอสเผ็ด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 อะไรอะคืออะไรอะมีอะไรหรือเปล่าโอ้ไม่รู้ว่าเขาจะมี story ชักขึ้นมาคุยกับพี่ลิต้าหรือเปล่านะคะน่าจะไม่มีอะไรนะคะแค่ story ก็คือเข้ามาให้เห็นว่ามีผีมีคนตุยนะคะแล้วก็มีคนถูกจับตัวไปคนนี้นั่นเองโอ้ เริ่มวุ่นวายแล้วนะคะบ้านหลังนี้โอเคใครที่ชอบนะคะการตกแต่งนะคะและ story ของบ้านหลังนี้นะคะช่วยโหวตให้ทีม4ด้วยนะคะเขียนเลยว่าทีม4นะคะ ทีม4นั่นเองโอเคเลยมันเริ่มจ้าต้ามาแล้วเนาะโอเคเสร็จแล้วค่ะ
เพราะฉันคือวิญญาณที่ติดต่อเพราะฉันคือวิญญาณที่ติดกับบ้านหลังนี้
อ๋อเป็นวิญญาณที่ติดกับบ้านหลังนี้
ช่วยด้วย
นี่ไงคนนี้เขามาช่วยแหละ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วน่ารักแบบน้องจะเอาคนหายไปแล้วเหรอว่าผีนางรำหายไปไหนแล้วอ่ะผีนางรำรวมตัวกันคอตกพี่ลิต้าเหรอเฮ้ยประมาณนี้นะคะใครชอบก็ฝากโหวตให้น้องด้วยนำเด้อโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งตกแต่งบ้านทีมฮาโลวีนนะคะทั้ง4ทีมสุดอลังการนะคะทั้ง4บ้านในวันนี้นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะใครที่ชอบการตกแต่งของทีมไหนก็อย่าลืมโหวตนะคะให้ทีมนั้นทางใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat แล้วก็ Facebook rita kitcat นั่นเองนะคะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อ่านคลิปของพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะมี10สีเลยนะคะวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกคำว่าเขียนชั้นได้เลยนะคะแค่7 Robux เท่านั้นแล้วก็สุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย